สวัสดีครับ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อม หรืออู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะครับผม ยามค่ำยามมืด <laughs> ทั้งวันนะวันนี้ คันนี้นะครับวิ่งหาซื้ออะไร ก็ <coughs> เปลี่ยนลูกหมากนะครับ มิวเซเว่นแหมถ้าท่านี้มันท่าทางจะดีนะเนี่ยเตี้ยๆอย่างเงี้ย สายหมอบ เปลี่ยนลูกหมากนะครับ บนล่างสองข้างแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไอตัวคันชักคันส่งนะ แขนปลายแหลกพวงมาลัยนะครับ มองไม่ค่อยเห็นแล้ว ก็ถอดสองข้างนะครับ ลูกหมาก บนลูกหมากล่างนะ เปลี่ยนตัวใหม่นะแล้วก็ ลูกยางตัวนี้ยังดีอยู่นะครับยังได้อยู่ ยังแน่นอยู่นะครับเพราะว่า ตอนถอดออกมาเราโยกเล่นไงมันยังหนึบมันยังดูดติดกันอยู่นะครับถ้ามันหลวมมันจะขาดมันจะยกเล่น ปีกนกบนเนี่ยมันจะยกเล่นได้เลยนะครับยกขึ้นยกลงได้อันนี้มันจะอยู่ท่าไหนท่านั้นเลยนะ ตัวล่างก็ยังใช้ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเคยเปลี่ยนมาอย่าง ตัวนี้พรุ่งนี้ ถอดล้างประกอบลูกปืนนะครับ หลวม ส่วนคาลิปเปอร์ตัวนี้ก็ยางกันฝุ่นขาดนะ นี่ นี่ครับขาด สองข้างเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเคยเปลี่ยนมาหรือยังนะ ถ้าเป็นของที่เคยเปลี่ยนมาแล้วบางทีมันก็ขาดง่ายนะครับลูกยางไม่ค่อยทน ของแท้ก็ไม่ค่อยมีขาย ชุดซ่อม มีแต่ของทดแทน ผ้าเบรกก็เปลี่ยนใหม่ครับเจียจานใหม่ ส่วนล้อหลังก็ผ้าเบรกบางนะครับ ผมเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แล้วบางแล้วเนี่ย บางแล้ว ก็เจียจานเบรกนะครับจานเบรกก็ข้างหลังก็บางแล้วนะครับ ก็เจียไปก่อน คือมันเกินระยะพอดีอ่ะ เกินมันอยู่ที่แบบว่า เขามีกำหนดระยะนะครับว่าความกว้างต้องไม่เกินเท่าไหร่เวลาจานนะครับเวลาล้างมากๆ พรุ่งนี้ จะดูใหม่อีกทีนะครับวันนี้วิ่ง เจียจานดัมเบรกนะครับเจียดัมเบรกแล้วก็ดิสเบรกดัมเบรกนี่มันขอบมันเยอะอะ ถ้าเกิดเราตั้งพอดีนะเราตั้งพอดีปุ๊บ เวลาเราจะถอดทำเนี่ยเราต้องคลายน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ ต้องคลายน็อตตัวนี้ก่อน ถ้าเราไม่คลายน็อตตัวปรับตั้งก่อนนี่มันจะดึงจานเบรกไม่ออกนะครับก็คือมันมีขอบอ่ะ ปกติ หน้าสัมผัสของจานเบรกจะต้องเรียบเสมอกันหมด อันนี้คือเปลี่ยนแต่ผ้านะครับบางทีจานเจียไปแล้วแล้วมันกินลึก ผ้าตัวนี้ของเบนดิก ผมก็เปลี่ยนใช้ของคอมแพคนะครับคอมแพค ก็พรุ่งนี้ก็จะทำต่อนะทำให้เสร็จเป็นคันๆไป ครับ ทำอีกหลายอย่างนะนี่เฉพาะแค่ช่วงล่างนะ เฉพาะแค่ช่วงล่างว่าเราลื้อมาเนี่ยมันเห็นหมดเลยเนี่ยมันโดนเจอหมดเลยนะครับ วิ่งซื้ออะไรแค่ไม่กี่อย่างนี้นะฮะ <laughs> หมดแล้ว โอ้หูอื้อเลยแมลงร้องทีแล้วมันหยุดร้องนี่หูอื้อเลย นี่ครับอันนี้อะไรอยู่ในนี้นะครับ เป็นของตีเพชร อันนี้แท่นเครื่องของแท้นะก็มันก็แท้นะครับตีเพชรเขาก็บอกของแท้นี่แหละเขาตีตาตีเพชรเฉยๆเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ พัก สองอันนะครับ ก็ยางหูแนบแท่นเครื่องสองลูก แล้วก็ลูกหมากปลายนะครับ แท้ตีเพชร ก็แล้วก็เจียจานนะครับสองใบข้างหน้า ล้อหน้าสองนะครับแล้วก็ จานหลังนะครับจานหลังด้วย จานหลังด้วยของเดิมขอบมันขึ้นนี่เลยนะ พอเราจะถอดพระเบรกจะถอดจานออกมันดึงไม่ออกนะครับลึกด้วย คือหน้าสัมผัสของพระเบรกเนี่ยจะกินลงไปลึกแล้ว แต่ตรงไหนที่ว่าไม่ได้กินมันก็เหลือเป็นขอบนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเขาจะเขียนระยะ เอาไว้นะครับว่า ห้ามเกินเนี่ยระยะที่ว่ารองรับได้นะครับ296.5 มิลนะครับ หรือ 11.63 นิ้ว ตัวนี้เขาก็มีระยะบอกนะครับระยะพิกัดแบบว่าห้ามบางเกินเท่านี้นะห้ามกว้างเกินเท่านี้นะ อันนี้ก็ล้างแล้ววัดผ่าศูนย์กลางเนี่ยห้ามกว้างกว่า 296.5 นะ ส่วนตัวนี้เขาก็จะมีบอกนะครับนี่ 25.6 25.6 มิล นะครับ คือจานก็คือห้ามต่ำกว่า25นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดดูว่ามันตอนนี้มันอยู่เท่าไหร่ ว่าจะวัดหาเวอร์เนียไม่เจอ <laughs> ไม่ได้วัดเลยมืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาว่ากันครับเพราะว่าอันนี้เจียมาแล้วนะครับ4ใบเลยแล้วก็ อะไรอยู่หลังกระบะอีกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ใช้คอมแพคนะแล้วก็เบรกหน้าก็คอมแพค อะไรเล็กมันจะมีอยู่2ยี่ห้อเนี่ยครับ ร้านแถวบ้านถ้า TRW หรือว่า Bendix นี่ มันไกลครับ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจไปไกลก็จะมีขายหรือเปล่า ที่นี่ Bendix มันหมด ก็เหลือแต่พวก Diamond เนี่ยครับแล้วก็ Compact Nano แล้วก็อันนี้เป็น Compact เหมือนกันนะ นี่ของเดิมมันกินงี้เลยนะ อันนี้จะเป็นด้าน มันจะมีอยู่ด้านหนึ่งนะครับมันบางแล้ว นี่แล้วมันจะกินเอียงด้วยนะมันเอียงด้วย ก็กินไม่เท่ากันนะครับ อะไรแค่นี้นะครับ <laughs> มีหมื่นหมดหมื่นนะครับมีหมื่นหมดหมื่นวันนี้ ได้ยังไม่เท่าไหร่อะไรนะครับ เราต้องพรุ่งนี้ก็ต้องไปเอาอะไรอีกบางส่วนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งบิลให้ลูกค้าดูนะ กว่าจะ วิ่ง เอาจานไปเจียนะครับเพราะว่ามันทำหลายอย่างไม่มีเวลาเจียเองนะครับต้องเอาไปให้ร้านเขาเจียให้ เพราะว่าวันนี้ทำ HRV ด้วย นะครับ2คัน3คันนะครับ แล้วก็เก็บงานไอ้ Toyota 3ห่วง นะครับ ระหว่างรออะไหล่ก็เราวิ่งไปวิ่งมานะครับแล้วก็ล้างอะไหล่นะครับล้างอะไหล่รอประกอบพรุ่งนี้นะครับ ประกอบช่วงล่างเสร็จก็เดี๋ยวเอาไปตั้งศูนย์นะครับ ประกอบช่วงล่างเปลี่ยนยางแท่นเครื่องนะครับ แล้วก็เอาไปตั้งศูนย์ แล้วก็ลองวิ่งดูอีกทีหนึ่ง แล้วกลับมาทำแอร์นะครับ รอแก้ไปทีละจุดนะ แล้วกลับมาทำแอร์นะครับพอไปตั้งศูนย์เสร็จก็กลับมาทำแอร์ ไอ้ทรงนี้มันก็โอเคอยู่เด้เนี่ยเตี้ยๆอย่างเงี้ย ยังดุอ่ะนี่จากรถบ้านนะจากรถบ้านนี่ถ้าเตี้ยๆอย่างนี้ลงแม็กโหลดเตี้ยๆนะ ว้า มันได้อย่างนี้สิ โอ้ นากระจังไม่ต้องใส่หรอกนี่มีจมูกด้วยโคตรเท่ <laughs> แปลงร่างครับ หาแม็กโตๆจับโหลดเตี้ยนะ อย่างเท่ ขอบคุณแล้วครับสำหรับการรับชมนะฮะช่องนี้ ส่วนคันนี้ก็ ยกดูนะครับ เบรกติด เบรกติดข้างหนึ่ง ติดข้างขวานะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ HRV ถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนหัวเทียนนะครับ แสนกว่าโลแล้ว คันนี้ก็รอผมกลับมาจากบุรีรัมย์น่ะ น้ำมันเครื่องนี่จะครบรอบแล้วอ่ะ ปิดฝาโปร่งก่อน แวบ HRV นะครับ Honda อุ้ย มืด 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 รถยกก็อยู่นี่ครับ แดงก็อยู่นี่ งานก็จะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า <laughs> มึนครับวันนี้ เลี้ยวซ้ายมั่ง เลี้ยวขวามั่ง <laughs> รอบเลย แล้วก็พอค่ำมาก็มาเก็บเครื่องมืออีกครับเนี่ย พอแล้ว พักผ่อน เพื่อจะเตรียมพร้อมลุยต่อนะพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงก่อนเที่ยงอะประกอบช่วงล่างเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งศูนย์ จะได้กลับมาทำแอร์ต่อนะครับ ขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะครับผม ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะ อู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะครับผม 0929712788 ครับ เส้นรังสิตนครนายกคลอง 8 นะครับผม ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ